มันมีไทม์ไลน์ชีวิตช่วงหนึ่งครับช่วงเขาเรียกว่าล่อนเล่พเนจรไปบึ้มไปตีหม้อมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบเคว้งชีวิตมากนะครับโดนทิ้งโดนสาวทิ้งหนักมากนะครับหาที่เยียวยาจิตใจโดยการตีหม้อเป็นไอ้หนุ่มเซียนตึงตีหม้อไปตีหม้อทั่วทุกสารทิศโอ้กูตีเยอะมากแล้วไปตีอยู่ที่ที่หนึ่งทำอะไรต้องทำให้สุดใช่ไหมมันมีครั้งหนึ่งผมเนี่ยได้ไปลองใช้แอปพลิเคชันมันเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งอยากไปหม้อตีที่ไหนเนี่ยให้เขียนแฮชแท็กว่าตรงนี้ area นี้มันจะมีหม้อให้มึงตี แค่ฟังก็ผิดวัฒนธรรมแล้วใช่ไหมผมมีโอกาสไปต่างจังหวัดความจริงแล้วเนี่ยผมเป็นคนปราจีน ผมไม่ได้เกิดที่ปราจีนผมเกิดที่ RUE นะครับ RUE เนี่ยเป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมากผมเนี่ยเกิดมาจากโรงพยาบาลอินเตอร์ผมมีลุงคนหนึ่งเป็นฝรั่งเป็นทหารอดีตทหารเก่าเอ้ยค่อยเล่าไอ้เหี้ยคนนี้ค่อยเล่าผมมีวัฒนธรรมฝรั่งโตมาจากเขาเพราะเขาเป็นคนดูแลผมในสมัยยังผมเป็นเด็กมากโตผมเกิดที่โรงพยาบาล Memory Card อยู่ที่ RUE แล้วไม่เคยไปอีกเลยมันคือบ้านมันคือบ้านแบบมันคือบ้านมันคือที่เกิด มันคือแบบที่ที่ใช้ชีวิตสักพักหนึ่งตอนใช้ชีวิตใหม่ๆเลยประมาณขวบ2ขวบแล้วแบบเราเนี่ยตอนนั้นโดนสาวทิ้งอกหักโอ้โหเจ็บมากเป็นบ้าเป็นหลังเลยเจ็บปวดมากตอนนั้นอ่ะกูไปไล่ตีหม้อตีไปเรื่อยจนกระทั่งกูลองไปตีบ้านตัวเองดีไหมอย่าไปพิชิตยุทธจักรอย่าไปตีหม้อบ้านตัวเองครับปกติเวลาตีหม้อเนี่ยตีกรุงเทพไงถ้าเราไป back to the nature ของเราอะ natural born เราอยู่ตรงเนี้ยถ้าเราไปตีตรงเนี้ยมันมีอะไรให้ตีพ่อก็บอกเลยหลังโรงแรมเกี๊ยวปูพ่อบอกหลังโรงแรมเกี๊ยวปูเนี่ยเต็มไปด้วยจอมยุทธพ่อกูรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้กูถามพ่อโรงแรมเกี๊ยวปูแล้วก็แอบพ่อไปไม่เคยแบบฟังพ่อเล่าพ่อครับในต่างจังหวัดเนี่ยมันมีแบบบะหมี่ใช่ไหมโอ้พ่อบอกโอ้ทุกจังหวัดในประเทศไทยมีบะหมี่หมดอะแต่ส่วนใหญ่มันจะมีแบบสสสวสวสูงวัยสสก็ สาวสองกับสาวสวยแล้วแต่ความหมายแล้วแต่ที่ผิดวัฒนธรรมไหม <laughs> ทีนี้ก็ฟังพ่อเล่าก็ขอแบบพ่อครับแล้วถ้าผมเฮ้ยไม่ใช่ผมพ่อครับแล้วถ้าพวกแบบไปตีหม้ออยู่ที่แบบอยู่ที่จังหวัดนั้นอ่ะโอ้สมัยก่อนผู้ชายค่อยไปตีโรงแรมเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวนี่เป็นโรงแรมที่ดังที่สุดในจังหวัด RUE ดังมากมึงเข้าไปเลยนะด้านหลังมันจะเป็นซอยเขาเรียกว่าซอยชลประทาน นะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์สมมุติไม่เคยเกิดขึ้นจริงทุกอย่างเป็นการแสดงทุกอย่างเป็นสคริปต์ชื่อทั้งหมดเป็นชื่อสมมุติชื่อทั้งหมดเป็นคำเล่าอ้างนะครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะทีนี้นั่นแหละถ้ามึงขี่รถไปนะมึงจะเจอแบบคนโบกตามทางหลัง4 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนมึงจะเจอคนโบก แต่มึงต้องมีรถไปไงแล้วคือกูไม่มีรถคือกูไม่สามารถแบบขี่รถไปแล้วกูเนี่ยอยากลองอยากแบบ back to the nature กูก็นั่งรถเลยจากกรุงเทพตรงรังสิต ไปตรงนั้นเลย100 กิโลถึงบขส.เมืองไปเช่าโรงแรม บะหมี่เกี๊ยวเลยกะว่าแบบ ขอสักครั้งบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยขอสักครั้ง ไปโรงแรมบะหมี่เกี๊ยวโรงแรมบะหมี่เกี๊ยวเป็นโรงแรมแบบเก่าๆอ่ะเก่าๆแล้วมีเพลงแบบแต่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 แล้วมีบอยพนักงานแบบสวัสดีครับ เนี่ยนี่คือโรงแรมบะหมี่เกี๊ยว โรงแรมชื่อดังเกือบ100 ปีของจังหวัด RUE เป็นโรงแรมที่ มีตั้งแต่ คณะรัฐมนตรีมากินทุกอย่างมากินจัดเสนอโรงแรมเป็นในราคาโรงแรมตกอยู่ที่599 บาท นะครับผมอยากตีบะหมี่อ๋อได้เลยมาไปข้างหลัง ค้างคืนไหมค้างคืนครับนะ ถ้าค้างคืนต้องใกล้ลานจอดรถตามมา <laughs> เฮ้ย กูเคยแต่อ่านในเว็บ อาบน้ำอ่ะกูไม่รู้ว่ามันมีจริงนี้จริงๆกูตื่นเต้นมาก experience อ่ะ เอาละอ่ะห้องนี้ ประตูเปิดออกง่ายเข้าง่าย เวลาเรียกบะหมี่ก็เข้ามาเลย เจ๋งเจ๋งมากอย่าดี ดีมากดีมากนะผมขอให้100โอ้โห100เลยเหรอเยอะมากเลยนะขอบใจมากไม่เคยมีใครให้เยอะขนาดนี้มาก่อน100เดียวเนี่ยนะ ปกติได้แต่M100แล้วเข้าไป <laughs> กลัว ตื่นเต้น กูตื่นเต้นมากกูจะได้แบบ กูฟอร์มแล้ว perform กูซ้อมต่อยแล้ว <laughs> กูแบบ S S S กูแบบล่อน <laughs> กูเตรียมตัวแล้วกูอยากลองตื่นเต้นมากไม่หวังอะไรเลย ถ้าโชคดีก็ดีไป ปรากฏว่า 2 ทุ่ม วันนั้นวันศุกร์ปลายเดือน 2 ทุ่มโอ้โหรถแม่งจอดเพียบเลย เชี่ยเฮ้ย จะทำยังไงดีวะเนี่ย กูก็เลยเดินออกไปนะเดินออกไปเพื่อจะไปหา บะหมี่ที่อยู่ทางนั้นกูก็เลยเดิน ระหว่างที่เดินไป กูก็เจอบะหมี่ลืมออกมา แล้วกูก็เจอบะหมี่คนหนึ่ง อยู่ข้างหน้า โอ้ขาวสวย ใช้ได้เลยนะกำลังดีนะขาวสวยกำลังดีเลยกูก็เลยจะเดินไปหาเขาระหว่างที่เดินไปหาเขาอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งโบกรถมาบอกให้เงินกู100น้องเปิดโรงแรมให้พี่ด้วย ครับ เด็กใหม่ใช่ไหมเปิดโรงแรมให้พี่ด้วยเอาห้องที่ติดประจำอ๋อผมไม่ใช่บอยโรงแรมแล้วเป็นใครนี่โหออกมาขนาดนี้รู้ไหมผมเป็นใคร เอ้ากูจะรู้ไหม คือ ป่าผมก็จะไปนี่เหมือนกันเอ้ยอย่ามาเนียนอันนี้อ่ะ ให้200ออกไปเกะกะตาเกะกะตาได้เงินมา200บอกเกะกะตาแล้วก็พุ่งไปพวกก็มีคนพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็ผู้หญิงบนนั้นก็ขึ้นรถบะหมี่ขึ้นรถ กูได้กันมา200ก็คิดว่ากูเป็นเด็กดูต้นทาง แล้ว ไม่ได้อะไรกันมาเลยกู200แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ ลำบากมากบะหมี่ที่ยืนอยู่ตรงทางนั้นน่ะ รถแม่งก็รีบกลับทางเข้าคือแบบ เสร็จรถหมดอะรถมาแบบตีขนาบข้างผู้หญิงก็ขึ้นบนรถแล้วคือไปหมด ไม่เหลือให้กูเลย ไม่เหลือเลย คือไม่เหลือเลยจริงๆกูแบบ ไม่รู้จะทำยังไงนะก็แบบ <sighs> นั่งกูก็เลยนั่ง ไปกินบะหมี่ ไปนั่งกินบะหมี่รอ เชื่อไม่ได้อะไรเลยอ่ะคือแม่งแบบรีบมากหายหมดแล้วอ่ะ กูก็เลยเดินไปหาน้าคนเดิมที่แบบเป็นบอยโรงแรมน้ามีบะหมี่ที่อื่นไหม มีแต่ที่นี่แหละแจ่มสุดแล้วบะหมี่ที่อื่นนี่คือแบบโอ้โห อย่าว่าแต่นี่เลย <laughs> ทรมานเชื่อพี่เชื่อนะ ถ้าอยากไปลองหลังทางรถไฟมีแน่นอนหลังทางรถไฟ 4 ทุ่ม ถึงตี 4ไอ้4 ทุ่มแต่ประมาณเที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้าตกประมาณทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนอยู่ตรง โรงแรม บะหมี่เกี๊ยวนะโรงแรมเกี๊ยวเกี๊ยวอร่อย โอเค ได้กูครับ จะทำไงดีวะกูจะเชื่อนะดีไหมกูจะเชื่อนะแล้วไปดูตรงนี้หรือจะรอตรงนี้หน่อยเขาบอกตรงนู้นเนี่ยมันมีแต่ โอ้โหสวอ่ะสวเต็มไปหมดเลยอ่ะ ก็ไปแล้วก็จะเสี่ยงดวงกระเทยแต่กูมาขนาดนี้แล้วกูเช่าโรงแรมแล้วคือกูแบบ <laughs> เอสแล้วอ่ะเอาวะ ไปก็ได้จะไประหว่างจะออกไปอยู่ดีๆเดินสวนกับผู้หญิงคนนึง เดินสวนกับผู้หญิงคนนึงแบบ ปกตินะผู้หญิงก็แต่งตัวปกติแล้วเป็นแบบเด็กด้วยนะเด็กแบบเด็กอายุ18อ่ะคือแบบเด็กม.ปลาย18 19อ่ะประมาณนั้นอ่ะไว้ผมหางม้ายาวๆกูว่า ทำไมเขาเดินเข้าโรงแรมวะ กู ก็คงเป็นเด็กโรงแรมมั้งอะไรไม่น่ามีอะไรกูก็เลยเดิน โอ้โหกูก็เลยรอรถการจะรอรถการจะไปรถตรงนั้นได้แม่งมา 4 ทุ่มแล้วรถแม่งเงียบแล้วคือการที่มึงแบบถ้ามึงเงียนมึงต้องเดินข้ามสะพานเดินไปสักครึ่งกิโลโอ้กิโลนึงอะถึง มึงนอนกิโลนึงไงนะเพื่อจะไปหาบะหมี่อะกูว่าเฮ้ย ถอดใจเฮ้ยกูกลับไปโซนเดิมก็ได้แม่ง 4 ทุ่มกว่าไอ้พวกที่แม่งบึ้มเสร็จมันก็คงออกมาแล้วไอ้พวกนี้ก็คงกลับมาใช้บริการแล้วมั้งไม่เป็นไรคือเราเนี่ยอยากจะได้คิวแรกของวันคิวแรกของวันอาจจะแบบ ไปอ่านไงไปอ่านหนังสือทยุทธภพเขาบอกว่าคิวแรกของวันเป็นสิ่งที่ดีคิวแรก เวลาคุณจะไปซื้อบะหมี่นะครับให้ซื้อคิวแรกคิวแรกของวันส่วนใหญ่จะ 6 โมงเช้า 7 โมงเช้าอย่าซื้อคิวสุดท้ายมึงจำไว้เลยอย่าซื้อบะหมี่คิวสุดท้ายแม่งจะกลับบ้านไปหาผัว กฎการเที่ยวยุทธภพนะครับคนแรกดีเสมอ ใช่บอกว่าครั้งแรกแม่งรีบไม่มีทางของดีเสมอถ้าครั้งสุดท้ายมึงหิวโมมึงแม่งรีบจะไปนอน เหนื่อยแล้วรับทั้งวันแล้วก็ไม่เป็นไร อยากลอง อย่างไรก็เห็นแล้วกูเห็นแล้วว่ามันมีบะหมี่ที่นี่จริงๆ กูว่า เอาวะ โอเคระหว่างจะเดินไปเดินสวนผู้หญิงคนนั้นคนเดิมแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่าพี่ ขอโทษครับพี่ผมก็ครับ เดินไปไหนมัน4 ทุ่มแล้วบ้านอยู่แถวนี้แหละครับแล้วก็ด้วยความแบบเป็นคนดีเพราะหน้าตาเขาจิ้มลิ้มมีแก้มผิวเหลืองๆหน่อยขาวๆเหลืองๆมีจิ้มลิ้มอ่ะไว้ผมเปียจิ้มลิ้มก็ ระวังตัวนะครับด้วยความเป็นคนดีก็บอกว่า ธรรมดาทำงานที่นี่ ทำงานอะไรครับ รู้ๆกันอยู่อ่ะ งั้นผมก็รู้ๆกันอยู่วันนี้ตื่นสายแขกไปหมดแล้วมั้ง ผมว่าผมอาจจะเป็นแขกคนแรกที่ได้ใช้ที่อยู่ตรงนี้นะ เขาเอามือมาปั่นผมเล่นผมว่า <laughs> ไอ้เหี้ยมันเอามือมาปั่นผม ไม่เอามือมาปั่นผมอ่ะ กู ใครบอกว่ามันมีแต่คนแก่ไงวะ จริงเปล่าแบบกูก็เช็คก่อนเลยนะกูเช็คสติปัญญาก่อนเช็คระดับ IQ ก่อนว่าแบบอายุเท่าไหร่คนที่ไหนคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ชวนถามเรื่องแบบ เรื่องเกี่ยวกับทีวี เนี่ยวันนี้ ทีวีเล่าเรื่องถามทีวีก็เนี่ยธรรมดาเนี่ยแล้วก็ช่วงนี้ละครนี่สนุกมากเลยเวียล้อหล่อคนไทยแน่นอน ก็แบบ ไปคุยที่ห้องไหม คิด ไปคุยที่ห้องไหมอะไรเงี้ยไปคุยเนี่ยเขาบอกว่าไปสิไปสิไปได้แต่ประมาณนี้นะเรทประมาณนี้นะผมก็แบบบะหมี่ราคาเท่านี้ผมก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา เข้าไป อย่างแรกที่ทำหิวข้าวไอ้มุกในตำนาน <laughs> หิวข้าว คือมึงให้กูแบบสั่งบอยโรงแรมมาแดกใช่ไหมโอเค กูได้ไม่มีปัญหาหน้าตาใช้ได้ประทับใจกับเรื่อง ความจิ้มลิ้มของเขาอยู่แล้วกูว่าโทรบอยโรงแรมสั่งข้าวเขาไม่ต้อง สั่งร้านหอยทอดของเขาดีกว่าเขาก็โทรสั่งหอยทอด <laughs> เป็นแบบ หอยทอดเที่ยงคืนอ่ะมันจะมีหอยทอดเที่ยงคืนอยู่ตรงรางรถไฟอ่ะก็จะมีมอเตอร์ไซค์มาส่ง กูก็กินหอยทอดกับผัดไทยอ่ะเขานั่งซอยหอยทอดผัดไทย อร่อยโอ้ปากมันแผลบ คือมันซิปแซบอร่อยสุดกูก็ ครับ เขาก็อิ่มแล้วก็กินน้ำแล้วเขาอาบน้ำ โอ้โหมึงไอสัตว์เฮ้ยจะให้กูบึ้มตอนอาบน้ำอ้วกพอดี <laughs> มึงคิดสภาพ กูแบบ ไม่ไหวว่ะ เพิ่งอิ่มๆเลยนะกินน้ำรูปโอ้โหแดกข้าวมาอิ่มๆถ้ามันแบบโอ้โหตีโอ้โหอ้วก <laughs> แน่นอน กูก็ได้แต่ งั้นก็ พักก่อน เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรหนูไม่คิดเวลาบอกคิดไปเถอะไม่ซีเรียสโอ้ อะไรเงี้ยคิดไปเถอะไม่ซีเรียสใจดีจังเลยอย่าไม่เป็นไรธรรมดาใครๆก็ว่าผมใจดีทั้งนั้นแหละ เขาก็พาผมไปอาบน้ำแล้วก็อาบน้ำจริงๆอาบน้ำเลยคือแบบเปิดแล้วก็จะเปิดน้ำใส่ เขาเรียกว่าไงนะอ่างน้ำนะแล้วเราก็เข้าไปนอนในอ่างน้ำ แล้วเขาก็ อารมณ์เหมือนแบบเหมือนมึงดูละครดูหนังดูหนังแบบหนังโลมอะ เราเข้าไปนะเขาเปิดน้ำร้อนเขาแก้ผ้าเขานั่งคุกเข่านั่งแบบ เบญจาไอ้คุกเข่าอะนั่งแบบนั่งตูดไปติดตูดติดตูดติดตีนอะ แล้วก็มีควันฟุ้งๆเปิดน้ำฟูๆกูแบบ โอ้โหเหี้ยพระเจ้า แล้วคือกูต้องทำไงต่อกูไม่เคยอ่ะ คือผมไม่เคยอ่ะผมไม่เคยมากเขาบอกนั่งสิเข้าไปนั่งกูก็ น้ำร้อนน้ำร้อนไปเหรอคะทำน้ำให้เย็นลงแล้วก็รอกูก็ยืนรอ ระหว่างยืนรอใช่ไหมมึงก็น่าจะรู้อยู่ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งในวัยรุ่น หุ่นอวบๆหุ่นแบบ อวบๆผิวเหลืองๆแล้วเปิดน้ำให้มึงมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็แบบมันก็ไม่อยากอาบน้ำเข้าใจไหมแล้วกูพร้อมแล้วคือกูแบบ เฮ้ยอ้วกก็ช่างแม่งลุยเลยแล้วกันแต่เขาบอกว่าอาบน้ำก่อนคนอ้วนจะได้ไม่กินได้กลิ่นตัวเหม็นพูดเรื่องกลิ่นตัวเหม็นกูก็เครียดกูก็เลยลงไปอาบน้ำระหว่างลงไปอาบน้ำในจังหวะที่กำลังจะมีอารมณ์พอลงน้ำแค่นั้นแหละวิ่ หดเลยแล้วเขาก็อาบน้ำมันกูเป็นเด็กเลย อาบน้ำถูสบู่ ถูสบู่ถูสบู่ถูสบู่ โอ้โห กู มันกูเป็นเด็กอายุ4 ขวบแล้วแบบเล่นน้ำเล่นน้ำกินนมกินนมไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะอาบน้ำเสร็จก็เช็ดตัวไปนอนมีนวดให้ด้วยไอสัตว์มีนวดชโลมน้ำมันให้ด้วยกูโอ้โห body to body แล้วก็เพิ่งค่อยแบบลุยกูแบบกูประทับใจมากกูไม่เคยเจอบริการ full บริการหนังเอ็กอะ หนังเอ็กญี่ปุ่นอะ กูไม่เคยเจอระบบแพยางอะกูไม่เคยเจอแบบ บริการทำอย่างนั้นให้อะโอ้โห ประทับใจมากไม่รู้ทำยังไงให้ทิปไป1,000แม่งบอกทิป1,000ช่างแม่งอยู่กับกูทั้งคืนเลยกูโอ้โหกูไม่รู้ทำยังไงนอนแม่งเลย โอ้โหอยู่แบบแล้วมีตื่นมามี full service ให้กูด้วยกูแบบ บริการดีเยี่ยมกูแบบ ให้ทิปเพิ่มโอ้พอแล้วค่ะแค่นี้ก็พอแล้วเยอะแล้วโอ้อยู่ได้หลายวันแล้วกูโอ้โหเหี้ยเอ้ย แล้วก็ไป กูเนี่ยได้บริการเต็มร้อยสุดยอด happy แต่เงินกูยังเหลือกูนึกว่าแบบมันจะต้องแบบหมดแล้วแต่กูก็ยังเหลือกูยังรู้สึกว่ากูว่าสิ่งที่กูได้รับมันในฝันเกินไป กูอยากลองอะไรที่มัน local อ้าวอย่างนั้นพอได้ของลองของดีๆก็เสือกอย่าไปลองของแปลกๆไม่รู้ทำไงเปิดมือถือแล้วก็เขียนแฮชแท็ก นัดบึ้ม RRUE <laughs> สักพักก็มีคนทักมาเราก็ทักเข้าไปเราเป็นคนทักเข้าไปเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ40เขาบอกว่านัดบึ้มเราอยากแบบเรายอมเสียตังค์แล้วเราก็อยากลองแบบไม่เสียตังค์บ้างเขามาหาเราที่โรงแรมขี่รถคันหนึ่งเป็นรถประมาณแบบปิกอัพคันใหญ่ แล้วเขาก็บอกกูว่า มาถึงแล้ว ขึ้นรถด้วย ขึ้นรถ กูก็ กลัวนะแต่เขาก็เคาะประตู ใช่ห้องนี้ไหมอะไรกูก็เปิดประตูมา อันนี้มาที่สิขึ้นรถกัน เฮ้ยขึ้นรถ experience แน่เลย experience ขึ้นรถ กูว่า ขึ้นรถเถอะไม่เสียตังค์นี่ บัตรประชาชนนี่เอาบัตรประชาชนไปฝากกับ บ่อยได้เลยเขาบัตรประชาชนไปให้บ่อย แล้วบ่อยก็ได้อ๋อ แม่ รู้จักกันดีรู้จักกันดี อ้าวผมก็ นะคนนี้ พิเศษเยอะขึ้นรถเลย โอเคอย่างน้อยบ่อยเขาก็บอกงั้นกูก็ขึ้นรถกูก็ไปขึ้นรถ เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆขึ้นรถปึ้ง จากนั้น เขาก็ ถอยรถออก แล้วก็ขี่รถไป พากูไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็คุยกับกูชื่ออะไรเนี่ย ชื่อซันนี่ครับ ซันนี่พี่ชื่อกะแมบานะ <laughs> ชื่อทุเรศเอาแบบชื่อน่ารักน่ารักหน่อยละกัน ชื่อสตอยคอฟแล้วกันนะสตอยคอฟนะเป็นผู้หญิงอายุ40ก็หน้าตึงๆนมอย่างนี้เลย <laughs> นมแบบ นมเวอร์นมเวอร์หน่อย หน้าตึงๆผมสั้นๆสีส้มๆชื่อสตอยคอฟสตอยคอฟเนี่ยก็พาผมขี่รถแล้วก็ชวนผมคุย ชื่ออะไรเนี่ย แหมทำความรู้จักก่อนก่อนจะทำอะไรเข้าใจไหม ไม่ต้องกลัวเราไม่กัดหรอกผมก็กลัวดิกูกลัวมากแล้วกูขึ้นมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่คือกูยังมากูก็นั่งแหวเขาแล้วเขาก็ระหว่างนั่งๆเขาก็แบบ จับนะจับแขนจับนู่นนี่นั่นจับแขนจับมือหน่วยก้านใช้ได้นะเนี่ยอายุเท่าไหร่เอ่ย20กว่าๆแล้วครับ20กว่าๆเลยเหรอเนี่ย ให้ทายน่าจะโกหกเอ้า ไอ้ที่ถ้ากูตอบผิดกูจะทำไงกูจะโดนต่อยไหมแล้วก็ ดูจากสภาพแล้วน่าจะอายุประมาณ21ใช่ไหม21 22เกณฑ์ทหารหรือยัง อ๋อเกณฑ์ทหารแล้วครับรอดไหม ก็รอดครับไม่ได้ติดทหาร แหมพี่เนี่ย ชอบจังเลยวัยรุ่นเนี่ยถึงเลือกหนูมีคนคุยเยอะมากนะรู้ไหมแต่พี่ก็ยังเลือกหนู กูรู้สึกกลัวแต่กูขึ้นรถแล้วแต่ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่พาไปฆ่าหรอก จะพาไปทำอย่างอื่นมากกว่านี่ดีดจูกูทีนึง <laughs> โอ้กลัว บัตรประชาชนอยู่กับเขากูใช้โรงแรมเขาเอาว่ากูเกิดที่นี่ <laughs> ดินแดนเกิดกูไม่มีอะไรหรอก <laughs> กูก็บอกว่ากูก็อันนี้คือพี่จะพาไปไหนธรรมดาพาขี่รถไปก่อนไม่ต้องพูดเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดหาประสบการณ์ก่อน หาประสบการณ์โอเค ไม่ต้องกลัวฟรีแน่นอนแหมนัดก็คือนัดใช้บริการก็คือใช้บริการนัดก็คือนัดใช้บริการก็คือใช้บริการ ขี่ไปสักพัก เกิดวันที่เท่าไหร่ <laughs> เกิด4 มกรา4 มกราใช่ไหม ราศีธนูครับราศีธนู รู้ไหม คนที่เกิดราศีธนูเนี่ยเป็นคนมุ่งมั่น ใจเย็น ไม่กระตกกระตาก แต่ปีนี้ความรักค่อนข้างแย่นะ ครับความรักแย่ปะ ก็แย่ใช่เพราะว่าคนเกิด4 มกราช่วงเนี้ยคนที่ปีราศีธนูเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ สูญเสียความรัก รู้ไหมเนี่ย นี่หยิบไพ่ยิปซีให้หน่อย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยขับอยู่ กูหยิบไพ่ยิปซีครับเลือกมา7 ใบหยิบมือซ้ายนะ <laughs> มีจอดข้างทางนะ เลือกมา7 ใบหยิบมือซ้ายนะหงายไพ่มา ตวง หน้านี่ไง นี่ไง Killer Face นี่ไงรู้ไหมว่าเนี่ยรู้เลยว่าตอนเนี้ย รอนเด้ คือการงานเป็นหลักเป็นแหล่งการงานก็ระหอนระแหงแต่ก็ยังมีอนาคต ใช่ไหมแล้วก็ความรักนี่แย่เลยสูญเสียคนรักเหรอคนรักเสียชีวิตเหรอ เปล่าครับคนรักผมโดนทิ้ง โอ้ไม่เป็นไรนะกอดหน้าแนบนม <laughs> ไอ้สัสกู โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเนี่ย คือเราเป็นคนมีเซนส์ไงแล้วเราก็ใช้แบบ คือเราก็ไม่อยากจะพูดไงคือแบบเรา ก็ให้คนไปเยอะ ให้คนไปเยอะเสียไปเยอะ แต่ก็อย่างที่บอกเราก็อยากให้คืนบ้างอะไรบ้างกูก็ ครับ แล้วก็ไปต่อ มีแวะปั๊มแดกกาแฟกินกูก็กินมาม่าแม่งเลย <laughs> เป็นคนไม่ชอบกินมาม่ายังต้องกิน <laughs> ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็กิน นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วเป็นม่านรูดอยู่แถวเอาไอ้ก่อนจะถึงบะบุนขี่ไปสักพักอยู่แถวช่วงบะบุน ลอยแบบมันถึงรอยมาร์คของอยู่ตรงแถว ป่าหน่อยป่าภูเขาระเบิดก่อนถึงรอยประทับตาของเอเมอรัลก็จะเป็นม่านรูดหนึ่งเลี้ยวเข้า โอ้โหพากูมาไกลมากแล้วตอนที่กูก็อยู่ตรงนั้น <laughs> ระหว่างเข้าไปก็หวัดดี นี่มาแล้วมาแล้วแขกมาถึงยังแขกมาถึงยัง นักสวิงบอกว่ากูแบบกูว่าไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด อยู่นิ่งๆรับรองจะบริการอย่างดีเลย เปิดห้องให้กูเป็นม่านรูด ให้กูไปรออยู่ห้อง นอนรอ แล้วก็ยังหยิบมาดูเพิ่ม ไหนดูมือสิ โอ้มือไม่สากเลยนะทำอาชีพอะไรเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับเป็นพวกคอมพิวเตอร์ มือไม่สากดูมือเราสีสากแต่ก่อนก็ทำงานจับจอบจับเสียมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างมันก็ดีนั่นยุ่งยิงยุ่งยิง อ่ะถอดเสื้อผ้า <laughs> โอเคถอดเสื้อผ้ากูก็ถอด สู้นะเนี่ยสู้นะเนี่ยแหมสู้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 เอาปุ๊บป๊อก <laughs> กูโอ้ปุ๊บปุ๊บ กูมาทำอะไรนี่ <laughs> ทำไมกูไม่กลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานมีการแบบ <laughs> กูว่าไอ้สัส สนุกไหมเนี่ยแทนที่ร่างกายกูจะกลัวกูแบบ อย่านะ อย่านะเม็ดเลยกูสั่งร่างกายตัวเองไม่ได้ นอกจากเขา แม่งสู้ วู้ พร้อมเลยเหรอเนี่ยกูโอ้ไม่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 ถึงเวลาที่พี่ต้องเปิดแล้วโอ้เปิดมานี่โอ้โหพระเจ้าสิ่งที่เขาแบบเต่งตึงขึ้นมา แม่งอยู่ข้างล่างหมดเลย <laughs> ไอ้โอ้ไม่ ไม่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  ไม่นะเขาก็ รู้ไหมว่าพี่เนี่ยสามารถเอามือไพล่หลังแล้วใส่ถุงยางให้ได้ลองทำให้ดูนะโอ้โหไม่ก็ กูแบบ โอ้ no กูคิดอะไรของกูอยู่แล้วทำไมร่างกายกูไม่หยุดตอบสนองงงไม่ก็ กูเนี่ย ช่วยเยี่ยวแตกอะไรช่วยทำอะไรก็ได้ช่วยแบบช่วยให้เขารู้สึกว่ากูมันอักหวานแล้วพอกันทีไม่ร่างกายมาเลยบึ้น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  สุดท้ายบรรเลงรักจบไปอยู่ประมาณเกือบชั่วโมง เหมือนกูแบบไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเขาได้แต่วู้ฮู้อยู่คนเดียว ใช้ได้เลยนะเนี่ยแรงเยอะจริงๆอ่ะรอก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาเสริม เดี๋ยวมานะ แม่งเปิดประตูไปอีกห้องหนึ่ง <laughs> แม่งรับงาน อยู่ไกลมากมึงรับงานไกลมากมารับงานลูกค้าแล้วพากูมาด้วยให้มันคุ้มๆแล้ววันนั้นกู โอ้ my god กูอยู่อะไรวะเนี่ย โอเค หลังจากเสร็จจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บ เขาก็กลับมาพร้อมกับการใส่ชุดอะไรของเขาไม่รู้พร้อมหรือยังเอ่ยมาพร้อมกับหน้ากาก ใส่แบบชุดอะไรครับพร้อมหรือยังเอ่ยกูไม่พร้อมแต่ตรงนั้นมันพร้อมเขาเริ่มเอาถุงน่องมาเขี่ยตีนเขี่ยโอ้โหกูโอ้ my god กูโดนอะไรวะเนี่ยแล้วร่างกายก็แบบฮัลโหลสวัสดีเอาสิมาเลยมาเลยกูเนี่ยไม่พร้อมแต่ร่างกายมาเลยบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัม ละเลงรักอ่ะโอ้โห กามาสูตรอ่ะกามาสูตราแต่เล่มฉบับที่1จนถึงฉบับที่59กามาสูตราบรรเลงรักแห่งลุ่มน้ำทรพีโอ้โหมาทุกท่าไอ้สัสเฮ้ยมังกรกินหมี่ชะนีกินกล้วยมังกรทิ้งดิ่งมาหมดกูเดี๋ยวโอ้โหแม่งดัดหลังกูหันไปด้านนี้หน่อยหันไปด้านนี้หน่อยอะไร กูโอ้โหไม่ก็ พระเจ้าช่วยกูด้วยโอ้โหเรียกเหงื่อได้อะกว่าจะเสร็จ โอ้โห จบคอร์สตรงนั้นตี 3เดินไม่ได้เลยแบบเกร็งท้องปวดขา ขึ้นรถแบบละห้อยอ่ะ แบบ <laughs> น้องเน่ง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 มึงเข้าใจไหมน้องเน่งน้องเน่งน้องเน่งน้องโอ้โหทรมาน ปวดร้าวอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าสนุกดีนะเนี่ย enjoy ไหม ไม่ enjoy complain ได้นะโอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย มันไม่มีอะไรที่กูจะไม่ enjoy อีกแล้ว สุดยอดมากเลยครับ ไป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  กลับที่พักของเราดีกว่าเดี๋ยวไปส่ง เขาก็ขับแต่เขาก็เริ่มพูดชีวิตให้ฟังว่าเนี่ย มีผัวเป็นทหารนะ <laughs> แต่แบบ ผัวมันก็แบบ ไม่ค่อย อยู่บ้านนะแล้วก็มีเมียน้อย พี่ก็เลยมาทำอะไรแบบนี้ก็ประมาณนั้นก็รู้สึกว่ามันก็รู้สึกดีกับการที่เหมือนที่ผู้ชายทำแบบนี้ มันก็ enjoy ดีนะใช่ไหม แล้วก็มีรับงานพิเศษด้วยได้ค่าขนม เนี่ยเพิ่งซื้อกุชชี่ใบใหม่มาโอ้ โหขนมมึงเหรอเนี่ยกุชชี่หนังคาเวียร์โอ้โหกูไม่รู้จักด้วยหนังคาเวียร์คืออะไรแต่แบบนี่กุชชี่หนังคาเวียร์ใบละแสนกว่าๆเห็นปะ อู้สวยไหมสวยไหมสวยครับ สวยมากเลยครับใช่ไหมสวยใช่ไหมครับสวยสวยครับ ขับรถต่อ อีกรอบไหมโอ้ยไอ้เหี้ยขี่กลับบ้านเถอะพี่ครับกลับบ้านเถอะผมอยากนอน โอเคนะเนี่ยถ่อมตนนึกว่าส่วนใหญ่มักจะเอาต่อเนี่ยนี่เราไม่หิวอะเนี่ยไม่ครับ แล้วเราทำดีไหม complain ได้นะโอ้ไม่ต้อง complain ครับสุดยอดมากเลยประสบการณ์ชีวิต จริงอะตื่นเต้นนะเนี่ย โอ้ตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากเลยหยิกแก้มกูทีหนึ่งแล้วก็ดีดจูกูทีหนึ่ง <laughs> กูว่าไอ้สัสจนขี่ไปถึงโรงแรมหมี่เกี๊ยว ถึงโรงแรมหมี่เกี๊ยวปุ๊บ เขาก็จอดแล้วเขาก็ พากูไปส่งกูที่ห้อง แล้วก็บอกว่าสนุกมากเลยนะซันนี่ บอกว่านอนหลับไหมให้กล่อมนอนไหมแล้วก็กอดกู หอมแก้มกูหอมหน้าผากกู ความรู้สึกมันแบบ เหมือนกูได้กอด ใครสักคน ที่มันมิลฟ์ โอ้ย คิดถึงลูกเลย คิดถึงลูกมากเลย มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งก็วัยประมาณนี้แหละ น่ารักนะเนี่ย พูดแล้วก็เรียกมันมาดีกว่าแล้วก็เรียกฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยขึ้นรถแม่มาแล้วนะ โอเคแค่นี้แหละแล้วลูกกำลังจะมาบ๊ายบายนะ แล้วเขาก็ขึ้นรถ และลูกสาว ก็ขึ้นรถ และลูกสาวคนนั้นก็คือลูกสาวที่กูเพิ่งบึ้มเมื่อวาน กูเนี่ยเฮีย กูได้ทั้งแม่ทั้งลูกดิวะ
ลาบคือสิแซ่บ คันเนื้องามปานนี้ ก้อยคือสินัว ซอยจุ๊นำแหน่ เอาซี้นห่างห่างเด้อ แต่ขอเครื่องดื่มก่อนได้บ่